ตรงนี้ ลงแล้วลงแล้ว
Engaging the enemy down.
สองคนสองคน เหลือคนเดียวแล้ว ข้างหลังไฮไอไฮซ้าย
The revived flight will
บอทบอทบอทอันนี้บอทบอท
อยู่ข้าง บนชั้นสอง
down to the last five teams.
ข้างบนชั้นสองดาว
อาร์ตี้ชิว
ชั้นสองดาวแล้ว
Your teammate has scanned your dog tag.
เข้าไปเลย
ชั้นสองดาวแล้วชั้น
Wait for the revived flight.
สองดาวแล้ว
อยู่ตรงกระได
โอ้ลูกซอง ลูกซองของผมต้องผมเนี่ยเจ็บแล้ว เฮ้ยระวังบ้านสองชั้นมีบ้านสองชั้นอีก ชั้นข้าง
ทำไมมีหลายคนจัง
นั่นไง โดน
ดวงสองละ
เล่นคัดเล่นคัดเล่นคัดป้อมเล่นคัดป้อม
เพื่อนเข้ามาเก็บแล้วพี่
ขับพอ
ขึ้นฮอแล้ว
แตกนี่ เอาขโมยหอก
แจ็คคอย
รถสามวิ่งขึ้นมา
ขับรถสามมาได้
กำลังจะไปเอาโหลด
ดัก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 ก่อน
エアドロップが接近。 Enemy down。
SOA
敵と交戦中。
ตัวหนึ่ง
ตาย
แตกเลย
ผมเห็นมีสเกลทางนู้นด้วยนะ
แตก
Enemy down。敵と交戦中。
โดนระเบิดที
โถมโถม
援護して。リロードする。
ไม่มีระเบิดพี่
Down to the last five teams.
แตก
หมด ระวังระวัง
เกาะก็ไม่ช่วยหัวถ้ายิงเข้าหัว
หัวให้ละ มีตัวเขียวด้วย
แตกอีกหนึ่ง
สวย
マガジンを変える。
โดนหนึ่งหนึ่ง
ก็ยิงเก่งตีนอยู่ แตกอีกหนึ่ง
ใช่
โดนปาระเบิดเข้าไปในบ้านโดน
Enemy down。敵と交
ยังไม่เข้าไปในวงอ่ะดิ
แตก อยู่นี่อยู่นี่โอเว่น
敵を発見。
ข้างหลัง
นั่นเนี่ยเห็นป่ะผมบอกแล้ว
มันเข้าแล้ว
ว่าเขายังไม่เข้า
สโมกมาแล้ว
敵と交戦。
Down to the last 5 teams.
Enemy down。
AE
AE อะ
ตัว
ลงอะไรวะเนี่ย
ที่โอเป็นสองตัว
บอส ไม่อยู่รวมกันหรอ
มาหามุมยิงไง ที่โอเว่นอยู่ฝั่งนู้นสองตัว
ตามผมมาอยู่หน้าอยู่ในห้อง
โอ้โห
เท้าเข้า
นี่มีไฮมีตัวริมน้ำนะที่ไฮ
คน
mark ตอนแรกในบ้านอ่ะในบ้านอ่ะ
อยู่บนหัวผมพี่
Friendly canine unit
นายตายยัง
กระตุกกระตุกอย่างนี้วะเนี่ย
incoming.
รหัส
Airdrop has been delivered.
ในตายระวัง
โอ้ โห
Enemy vehicle is nearly done for.
มาร์คสปอตเตอร์ใส่เลย
จะเข้าทางไหนมีคนโดดลงมาคนหนึ่งนะมีคนโดดลงมาคนหนึ่งด้านซ้ายนะ
โดดลงมาคนนึงโดดลงมาคนนึง
ด้านซ้ายก่อนเลย
Reloading.
แตกแล้วแตกแล้วตัวโดดแตกแล้ว
เฮ้ย เขาอยู่บนหัวเลยอยู่บนสุดบนสุด
โดดลงมาแล้ว
โดดลงมาแล้ว
โดดลงมาแล้ว <coughs> นั่นแหละ
โอ้ยโอ้ยโดนระเบิดตัวเอง โอ้ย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 
เหลือตัวเดียวแล้ว
ไม่เป็นไรเราอยู่กลางวงเราอยู่กลางวงก็ได้เปรียบอยู่
Chip terminal is almost ready.
โดดเนี่ยโดดวิ่งลงมาแล้ว นั่นแหละ
กลางอากาศไปเลย <laughs>